สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง รู้จักเครื่องหมายนะคะ รู้จักเครื่องหมายในที่นี้นะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้นักเรียนรู้เครื่องหมายจราจรนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอ การ เรียนเครื่องหมายจราจรนะคะ มาฝากนักเรียนให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ทำ ลงในใบงานนะคะ ที่คุณครูส่งไปให้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนักเรียน
น้องๆ เคยได้เห็นเครื่องหมายจราจรบนท้องถนนกันไหมคะ และน้องๆ พอจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมวันนี้ทางคณะผู้จัดทำจะมาแนะนำเครื่องหมายจราจรบนท้องถนนที่สำคัญสำคัญกันคร่าวๆนะคะ และก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายจราจรเหล่านี้ เรามารู้จักกับความหมายของเครื่องจราจรกันก่อนค่ะ เครื่องหมายจราจรเป็นสัญลักษณ์ทางจราจรที่ใช้ในการควบคุมการจราจร มักเป็นสัญญาณแสงหรือป้าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เพื่อกำหนดการบังคับการเคลื่อนตัวของการจราจร การจอด หรืออาจเป็นการเตือนหรือแนะนำทางจราจร สัญญาณไฟจราจรโดยทั่วไปประกอบด้วยสัญญาณไฟสามสี ติดตั้งตามทางแยกต่างๆ และทั้งสามสีนี้มีสีแดงคือให้หยุด สีเหลืองคือให้ระวังเตรียมหยุด และสีเขียวคือให้รถไปได้นั่นเอง ส่วนไฟจราจรพิเศษมีสีเหลืองเพียงสีเดียวกระพริบอยู่ ใช้สำหรับทางแยกที่ไม่พลุกพล่าน และให้ระมัดระวังว่ามีทางแยก ป้ายจราจรเป็นป้ายควบคุมจราจร ซึ่งมีสามประเภทด้วยกัน นั่นคือ เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับ มักจะมีพื้นที่สีขาวขอบแดง เป็นป้ายกำหนดต้องทำตาม เช่น ป้ายหยุด ป้ายให้ทาง ป้ายห้ามแซง ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ป้ายห้ามเลี้ยวขวา ป้ายห้ามรถยนต์ ป้ายหยุดตรวจ ป้ายห้ามจอดรถ ป้ายห้ามหยุดรถ ป้ายจำกัดความเร็ว เป็นต้น เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายเตือนนะคะ เป็นป้ายแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า จะแบ่งเป็นสามประเภทคร่าวๆค่ะ หนึ่ง ป้ายเตือนตามรูปแบบและลักษณะที่กำหนด สอง ป้ายเตือนที่แสดงด้วยข้อความหรือสัญลักษณ์ สาม ป้ายเตือนในการก่อสร้างต่างๆ เช่น ป้ายเตือนทางโค้งซ้าย ป้ายเตือนทางโค้งขวา ป้ายเตือนทางแคบลงด้านซ้าย ป้ายเตือนทางแคบลงด้านขวา ป้ายเตือนทางแคบลงทั้งสองด้าน ป้ายเตือนถนนลื่น ป้ายเตือนผิวขรุขระ ป้ายอุบัติเหตุข้างหน้า ป้ายระวังอันตราย เป็นต้นค่ะ และเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายแนะนำ เป็นป้ายที่แนะนำการเดินทางต่างๆ เช่นป้ายแนะนำบอกจุดหมายปลายทาง ป้ายแนะนำทางแยก ป้ายแสดงทางข้าม ป้ายแสดงโรงพยาบาล ป้ายทางตัน ป้ายแสดงจุดกลับรถ ป้ายเริ่มทางด่วน หรือทางหลวงพิเศษ ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินหนึ่งหลัก ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินสองหลัก ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินสามหลัก ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินสี่หลัก ป้ายท่าอากาศยาน ป้ายกิโลเมตร ป้ายชี้ทางไปสถานีรถไฟ เป็นต้น และนี่คือเครื่องหมายจราจรคร่าวๆ บนท้องถนนนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องหมายจราจรมีเยอะมากมาย แต่เราได้ยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญบนท้องถนนที่น้องๆ เคยเห็นกันบ่อยๆ มาให้น้องๆ ได้รู้ว่าเครื่องหมายไหนเป็นป้ายประเภทใดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสื่อแนะนำเครื่องหมายจราจรบนท้องถนน ที่ทางคณะผู้จัดทำของเราได้จัดทำขึ้น พอจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ กันบ้างหรือเปล่าคะ และทางคณะผู้จัดทำของเราขอขอบคุณที่รับชมสื่อของเราจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเครื่องหมายจราจรนะคะให้นักเรียนได้ศึกษาจากคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะทำใบงานที่คุณครูสั่งส่งไปให้นะคะ ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ